สวัสดีครับมื้อนี้สีมา บอกวิธีเรื่องเฮ็ดหินลับมีดลับพร้าครับเฮามีมอเตอร์เก่าถิ่มอยู่ในบ้านนะ นี่เฮามีมอเตอร์เก่าถิ่มอยู่ในบ้าน แล้วเฮาก็โมเล่มันจะมีอยู่เฮาไปหาท่อ PVC ท่อ PVC มาสวมใส่โมเล่นี่พอดีเลยต่อเข้าไป พอต่อเข้าไปแล้วก็หากระดาษกาว โอ้หากระดาษเนี่ยหากระดาษทราย กระดาษทรายเนี่ยก็คือเบอร์ P80E ครับเอามาใส่เบิ่งให้ดีครับมอเตอร์มันหมุนไปทางใด บัดตอนพันทับให้มันทับไปทางหมุนนี่บ่แม่นย้อนซ้อนบ่แม่นย้อน สวนกลับ อันนี้พ่อเวียงสิตัดไว้ พอดีแล้ว บัดนี้เฮาใส่เอากระดาษทรายมาติดแบบนี้ก็คือใส่กาวร้อนนะครับ กาวร้อนชนิดดีชนิด ว่า ชนิดดีที่สุดนะครับ กาวร้อนชนิดที่ว่า ใส่ดีโอ้ยนี่ซื้อมาขนาดใส่ตู้เย็นไว้แข็งแล้วครับ โอ้ แข็งแล้ว ใส่บ่ได้แล้วล่ะครับ กาวร้อนตัวนี้ใส่บ่ได้แล้วเพิ่งซื้อมาใหม่ๆครับ โอ้หยิบถุงมาผิดครับอันนี้แม่พรใส่แห้งแล้วก็บ่เอาไว้ถิ่มให้ ก็เลยหยิบมาผิด ตัวนี้ครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆครับ พอที่นี่เฮากะ เอากาวร้อนนี่ท่าครับท่าไปแบบนี้แหละครับ ท่า กาวร้อนท่าไปเลยครับ ท่า บัดนี้ก็เอากระดาษทรายนี่มาท่าอีกครับ แล้วก็มาวางกระดาษทรายใส่แบบนี้ วางใส่แบบนี้ ก็มาเบิ่งส่วนนี่ถ้ามันยาวก็ตัดออกครับ ถ้ามันยาวก็ตัดออก แล้วก็มาทากาวอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาใส่แบบนี้ครับ มาใส่แบบนี้ ปาไว้จังน้อยครับ ปาไว้จักเวลาจังน้อยมันก็สิแห้ง กาวเนี่ยก็คือเก็บไว้บัดนี้ก็เอาไว้ใส่ต่อไปอีก ยังสิได้ใส่อีกหลายเทื่อครับกาวเนี่ย ก็พยายามเก็บไว้ในตู้เย็นในชั้นล่างของตู้เย็นนะครับ กาว สิเก็บไว้แบบนี้แหละครับใส่ซองฟรีซไว้ ถ้าเก็บบ่ดีกาวนี่มันก็สิแห้งไว หลอดนึงมันก็หลายสตังค์ครับ นี่มันสิแห้งแบบนี้แหละครับแห้งมันใส่บ่ได้ อันนี้มันแห้งแล้ว ก็พยายามเล็มออกครับพวกนี้เขาตัดบัวมาพอดี เล็มออกเล็มออก ถ้าจะไปโดนหยังมันสิอันนั้น มันสิขาด มันยังอ้าอยู่ เบิ่งซ่าๆเด้อครับเด้อ เพราะว่าการที่สิฮู้จักหยังเฮ็ดหยังนี่ก็ต้องนั่งเบิ่งเขาเป็น ว่าสิได้มาก็ต้องไปนั่งคุยกับเขาอยู่ นี่ถ้าสิเบิ่งหยังกับพ่อเวียงก็ต้องเบิ่งซ่าๆบางคนก็โป้งลง บางคนก็โป้งขึ้น ผู้ที่โป้งลงก็ขอขอบใจครับ เพราะว่าทำให้พ่อเวียงนี่ฮู้ตัว แล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่เอาปลั๊กมาให้เบิ่งดู เอาปลั๊กมาดู โอ้ปลั๊กกับสายบ่อยากถึง บ้านนี้มันก็สิหมุนแล้ว วันนี้พ่อเวียงก็สิลับมีดให้เบิ่งซะก่อน ตากล้องพยายามเอามาใส่ให้เบิ่งเลยเด้อ นะ ก็สิลับมีดแบบนี้แหละครับ ถ้าผู้อยากละเอียดกว่านี้ก็ใส่กระดาษทรายเบอร์100 พ่อเวียงนี่ใส่เบอร์80โอ้มันคือคมแท้แหละบัดนี้ นี่สนิมเด้อครับเด้อนี่สนิมคักๆครับ สนิมแท้ๆ วันนี้พ่อเวียงก็สิจัดการ แต่ก่อนมีดวงนี้พ่อเวียงเคยใส่เห็ดกรงนกอยู่ กรงนกหัวจุก เดี๋ยวมือหลังพ่อเวียงเสียกรงนกหัวจุกมาให้เบิ่งที่พ่อเวียงเห็ด กรงนกหัวจุก แต่ก่อนอยู่หนองจอกเนี่ยเขาเชื่อว่ากรงนกหัวจุกของบางเวียง นะครับเป็นอะไรครับ นี่แค่มอเตอร์เก่าๆครับที่ถิ่มแล้ว มันยังหมุนอยู่ก็เอามาเห็ด โมเล่มันยังอยู่ขนาดโมเล่มันนี่ขนาด2 นิ้ววะ ขนาด2 นิ้วก็ไปซื้อขอต่อ2 นิ้วมาสวมใส่ แล้วสวมใส่กับกาวแห้งไว้ท่า กาวร้อนนี่ละท่า กาวร้อนนี่ละท่า วางลงพื้นมึงดูขากล้องนะแต่ให้มันได้อยู่ในชิ้นงานนี่ บัดนี้ก็ย่างไปจับเอายางรถมาให้เนี่ยเส้นหนึ่ง อยู่กกหมกม่วงนะ สิปาดยางรถให้เบิ่ง มีมอเตอร์เก่าก็อย่าถิ่มเด้อครับเด้อ เอาโมเล่มันไว้นำ แล้วก็ถือไปร้านขายท่อ PVC ก็ไปหาหยิบท่อ PVC น่ะสวมใส่โมเล่มันน่ะนะ ยาวหลวมเลยเอาผิดๆจังหน่อยพอผิดๆจังหน่อยเขาก็มาขางไฟร่นไฟ เขาก็คอยยัดเข้าไป พอยัดเข้าไปแล้วเขาก็หา เอากาวร้อนนั่นแหละโยดไปใส่น้ำ โอ้ย มื้อนี้พ่อเวียงเฮ็ดแนวนี้แล้วก็สิปาดยางรถให้เบิ่ง ยางรถนี่สิปาดไว้ปลูกนั่น ขอน้ำมันน้ำขันหนึ่งเด้อ พ่อเวียงก็สิปาดไว้ปลูกกัน ปาดไว้ปลูก ผักปลูกหญ้าล่ะครับ ที่ไว้ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยแหละครับ สิปาดออกข้างเดียวแล้วก็เอาข้างนี้ความลงไป สิเฮ็ดกระถางปลูกมะฮุงครับ พ่อเวียงบ่มีแห้งปีนหรอกเด้อครับเด้อ แล้วก็สิบ่พลิกให้เบิ่งบ่ปีนให้เบิ่ง พ่อเวียงปาดได้แค่แต่แนวนี้ ตากล้องเบิ่งให้มันถือมีดเด้อ จะให้มันถือความรูปรอพ่อเวียงหลาย ให้เบิ่งแนวหนึ่งได้อีกแนวหนึ่งครับ บ่ขาดทุนผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อเวียงนี่ มีแต่กำไรล้วนๆ เบิ่งแล้วก็กดโป้งให้กำลังใจนะครับ ผู้ใดว่าบ่เป็นตาเอาก็กดโป้งลงก็ได้ นี่แหละครับ โอ้ยเมื่อยเด้ แม่พ่อเอ้ย น่ะ วันนี้แนวนี้แหละครับ เวลาเขาสิปลูกเขาก็ขวมลงทางนี้ ใส่ดิน พอต้นไม้เกิดแล้วก็มาตัดอีก ตัดอีกเอาออก เอาละครับคลิปนี้ก็แค่นี้ละ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อเวียงแน่เฮ็ดจนเมื่อยแล้วครับ